แป๊บนึงค่ะวันนี้ค่ะขอพี่แป๊บด้วยค่ะ
สองห้อง
พี่
อ๋อได้ได้ครับได้
พูดดังๆนิดนึงนะคะ
ครับผม
โอเคครับเอาวันนี้มา
อ่ะพรมแดงเป็นไง
ครับผม
ร่วมชิงหรือว่ายังไงบ้างครับ
บ้างคะ
ก็
อ่า
มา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 ร่วมชิงครับ
ครับผมมีชื่อเข้าชิง
มีชื่อเข้าชิงใช่ครับ
เข้าชิงสาขาอะไรบ้างครับสำหรับทั้งคู่
สาขา
เรามี
คู่จิ้น
คู่คู่จิ้นครับคู่จิ้นยอดนิยม
เออ
ใช่ไหม
อ่ะเป็นยังไงบ้างมีความหวังยังไงบ้างเพราะว่าแฟนๆก็แบบว่าเตรียมให้เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนโหวต
ก็จริงๆพวกเราพวกเราดีใจแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นเกียรติมากตั้งแต่รู้ว่าเรามีชื่อเข้าชิงแล้วครับถึงจะได้หรือไม่ได้ยังไงอันนี้พวกเราไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าแต่ว่าเราเราดีใจมากที่ที่ได้มีชื่อเข้าชิง
ใช่ ใช่ครับ
นี่นี่เป็นพรมแดงที่ไม่ได้เดินคู่กันนานนี่
ก็รอบที่แล้วของคมชัดลึกเราก็มามาร่วมครับมีมีชื่อเข้าชิงอยู่ครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบปีได้เนาะ
ใช่เกือบปีแล้ว
เออ เหมือนก่อนหน้านี้ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าอ่ะลดสถานะอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็
ครับครับใช่ใช่
ครับผม
แฟนๆเหมือนห่างหายไปเอาวันนี้ใจชื้นขึ้นมาแล้วได้กลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งแฟนๆมาให้การต้อนรับเยอะไหมคะ
ครับ เยอะมากครับทั้งโอ้โห
เยอะมากครับ
มาอ่าพี่ๆมาทั้งหลายท่านเลยแล้วก็ทั้งเสียงด้วยเมื่อกี้เสียงเสียงกรี๊ดทำให้ทำให้ผมตื่นเต้นเลยนะเมื่อกี้
ใช่ <laughs> ตกใจ
ทีแรกทีแรกตอนนั่งอยู่ในห้องตอนตอนนั่งอยู่ในห้องทีแรกอ่ะผมก็ก็โอเคนะก็ก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นมาก
ใช่ยังไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น
ทีนี้ออกมาได้ยินเสียงกรี๊ดแค่นั้นแหละครับพี่
เออ
ไปแล้วใจวิ่งหนีไปทางไหนไม่รู้
ใช่ครับ
มันทำแฟนคลับเรายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมหรือว่าทำให้แบบหายไปบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
จริงๆในความคิดนุกๆว่าก็ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ในความรู้สึกเราก็คิดว่าเหมือนเดิมใช่ครับผม
พี่ใช่ ใช่
อืม
คือตอนนี้น้องนุ๊กโสดแล้วอะไรเงี้ยตามข่าวหลายคนก็เชียร์ให้ปายมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
ครับ
เออยังไง
จริงๆจริงๆการที่เราลดสถานะจิ้นนี่ไม่ใช่ว่าเราลดแล้วเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือเราลดแล้วเราจะห่างเหินกันคือจริงๆเรา
เออ
อยู่ด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมครับตลอดเลยบางบางบางครั้งอาจจะอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนคู่ซี้กันธรรมดาเลยอ่า
การ ใช่การที่พวกเราลดสถานะจิ้นหนึ่งเลยคือเพราะเรื่องงาน
ใช่ครับ
อ่าเป็นเป็นเรื่องงานเป็นเป็นเป็นหลักเลยเพราะว่าในบางครั้งพี่ๆเขา อ่าเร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 าเป็นคู่จิ้นเนาะต้องเข้าใจว่าเราเป็นคู่จิ้นก่อนแล้วบางครั้งไปไปงานเดี่ยวหรือนุกไปงานเดี่ยวอย่างเงี้ยอ่าบางครั้งมันก็จะติดภาพจำที่เป็นคู่จิ้นเขาจะถามว่าเอ้ยทำไมสมมติปายไปไปไปแสดงหนังเอ้ยทำไมปายมีปายแล้วไม่มีนุกเออนุกไปอย่างเงี้ยมีนุกไม่มีปายเราก็แค่
ใช่ครับผม
เหมือนเหมือนกับจะจะจะอ่าลดไอ้นี่คู่คู่จิ้นลง
ใช่ครับผม
ทำทำให้เขาเข้าใจว่าเออปายก็ไปงานเดี่ยวได้นะใช่
เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพขึ้นครับผม
อ่ะแต่กับปายเองเคยได้ได้ได้เห็นกระแสไหมพอว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วหลายๆคนเชียร์เราให้กลับไปแบบอ่ะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เออ
ก็เห็นกระแสอยู่ครับแต่ก็เราก็ยอมอ่า ถือว่าการการอ่าทำงานมันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะเพราะอย่างนุกไปทำงานที่อื่นมันก็จะมีกระแสตีกลับมานะครับก็เราว่าลดสถานะคู่จิ้นเพื่อให้เราทำงานได้ได้เปิดเปิดโลกกว้างมากขึ้นครับ
ใช่ ใช่ครับ เราคุยกันตลอดเราเราเราเข้าใจกัน
แปลว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้ต่อไปถึงแม้ เขาจะโสดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ทำงานด้วยกันเหมือนเดิมเป็นมิตรภาพที่ดีด้วยกันเหมือนเดิมครับใช่
ครับ เป็นมิตรภาพเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้แหละ
ใช่ครับผม
เออแต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พูดถึงงานงานแยกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยงานคู่จะมีอีกไหมคะ
ครับ มีมีตลอดครับงานคู่งานคู่ก็จะมีด้วยกันไปตลอดเลย
มี ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็จะมีเป็นบางครั้งสมมติอ่าอย่างหนังที่นุกถ่ายที่ที่นุกถ่ายเตรียมที่จะปล่อยแล้วก็คือหนังปานีหรือหนังท่าแร่
ได้ครับผม
ก็ปายก็ไม่ได้ไปแสดงด้วยก็เพราะว่ามันมันเป็นหนังเกี่ยวกับนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่แต่แต่ปายเขาก็จะมีหนังนะ
อืม ใช่ไปเล่นฟุตบอลไม่เป็น
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
ใช่
เหรอก็คือต่างต่างคนต่างแยกย้ายไปไปทำงานแหละฉะนั้น
มี ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่อยากให้ติดภาพคู่จิ้น
ใช่แต่ถามว่าเรามีงานคู่กันไหมอันนี้
มากนะ
มี
ตอบเลยว่าเรามีงานคู่กันตลอดอยู่แล้วใช่
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าพอสมมติว่าเราแยกกันไปทำงานแล้วมันมีคิดถึงกันบ้างไหม
เออ
อ่า
ก็จริงๆแล้วมัน เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะเนาะ
ใช่
อ๋อ
ความความที่เราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็น buddy คือเราเป็นทุกอย่างด้วยกันอยู่แล้วถามว่าคิดถึงกันไหมคือเราทั้งสองคนมันสนิทกันมากเนาะไปเนาะอ่า
อ่ามันเป็นความเคยชินที่มีกันอยู่บนเวทีเสมอเลย
ใช่
อย่างที่ปายเคยบอกว่านุกก็คือความมั่นใจของปายอ่าแล้วก็ใช่ครับผม
เคยชินเคยชินพี่
เคยชินแล้วพอต่างคนเนี่ยสมมติว่าเราโดนกระแสดราม่าเราปรึกษาพูดคุยกันยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็พูดคุยกันครับพูดคุยกันตลอดว่าปรึกษากันว่าอ้าวเกิดเรื่องนี้มาเกิดเรื่องนี้มาเราก็ช่วยกันหาทางแก้ไขครับผม
ครับ ให้กำลังใจกันแล้วกัน
ครับผม
อะอย่างพอคู่จิ้นแยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ยบางบางคู่เขาจะมีดราม่าเนอะว่าแบบไม่อยากให้ไปคู่กับคนอื่น
ครับครับ
บ้านเรามีบ้างไหมคะ
ก็ก็ก็นี่แหละครับประเด็นนี้แหละที่ที่พวกเราถึงได้อ่าลดสถานะคู่จิ้นลง
ใช่ครับ
ใช่
มีมีมีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างมีบ้างแต่แต่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะตอนนี้โอเคแล้วพี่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 
อ่า
เอฟ ซี เขาน่ารักเขาเข้าใจครับ
โอเคเดี๋ยว insert นะคะ
ได้ได้ได้
ได้ครับ
ฝากผลงานหน่อยหลังจากนี้มีงานอะไรบ้างฝากผลงาน
งานงานงาน
อ๋อก็ฝากผลงานนะครับผมของนุกก็ล่าสุดเลยก็เป็นอ่าภาพยนตร์ท่าแร่ยูไนเต็ดนะครับวันที่
อ่า
สิบสาม ตุลาทุกโรงภาพยนตร์อ่าในในในโรงภาพยนตร์แล้วกันอ่าในโรงภาพยนตร์นะครับผมฝากด้วยนะครับ
อ่า ในโรงภาพยนตร์ครับผม ครับผมของปายก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของปายด้วยนะครับมีชื่อผลงานเพลงว่ารักคำเดียวที่รู้ครับผมขอบคุณครับ
ของปายล่ะ อ่า
รับปริญญาไป
รับปริญญา
อ่าใช่ครับผมเพิ่งเข้ารับปริญญาในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับก็ ตื่นเต้นมากการรับปริญญาเราที่จริงเราไปซ้อมตั้งแต่สามวันที่อุบลราชธานีแล้วก็มีพี่ๆไปร่วมแสดงความยินดีในวันที่
ครับ เยอะมาก
สิบแปด เยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับผม
มีได้ให้ของขวัญอะไรกันไหม
ก็จริงจริงๆแล้วในในตั้งแต่เราเป็นคู่จิ้นกันมาในทุกๆวันสำคัญทุกๆอ่าวันเกิดปายหรือวันเกิดนุกอะไรเงี้ย ส่วนมากเราจะ ไม่ได้มีอะไรให้กันมากมายครับ
แล้วก็ไปร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ไปร่วมให้กำลังใจครับผม
ใช่ คือจริงๆเราเรารู้แล้วแหละมันจะทวีอ่าทวีคูณอ่าทวีคูณความสนิทความสนิทแล้วก็ความรักที่เรามีให้เพื่อนเพื่อนอะไรประมาณนี้เป็นทุกอย่างให้กันอะไรประมาณนี้ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะเห็นปายประสบความสำเร็จแบบนี้ด้านนุกเนี่ยภูมิใจในตัวปายมากแค่ไหนคะ
โอ้ยภูมิใจมากครับ ภูมิใจมากๆเลยภูมิใจกับปายก็คืออย่างอย่างอย่างนุกเนาะอย่างนุกก็คือตอนตอนนี้ก็ ตอนนั้นก็ก็ได้ drop เรียนไว้แล้วก็ได้มาทำงานคือนุกรู้เพราะว่านุกเคยนุกเคยไปเรียนมหาลัยคือมันยากมากสำหรับคนที่จะจบมหาลัยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วปายเขาก็หนึ่งเลยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมาขั้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นอ่าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ให้พี่พี เอฟ ซี ได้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 รักทั่วทั่วฟ้าเมืองไทยเลยแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเรียนจบด้วยก็สำเร็จ
ประสบความสำเร็จอีกขั้นเออ
ในหลายๆอย่าง ก็ดีดีดีใจด้วยครับดีใจกับปายมากๆเลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับถ่ายรูปคู่
ครับ